สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Mommykook นะคะ วันนี้กุ๊กจะพาทุกคนมาฝึกโยคะ ใครที่เข้าใหม่นะคะ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามให้กับช่อง Mommykook ด้วยนะคะ เพราะว่ากุ๊กจะมีคลิปลงทุกวันนะ แล้วก็จะมีทำคลาสเล็กๆ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ เป็นคลาสออนไลน์นะสำหรับคนที่ อยู่บ้านช่วงโควิดนะคะ ค่ะคลาสนี้จะเป็นคลาสโยคะแบบเบาๆนะคะ ผสมยืดกล้ามเนื้อด้วยค่ะ มันจะมีท่าที่อาจจะยากขึ้นมานิดนึง ท่าตรงไหนที่ทำไม่ได้ก็คือให้เบรกไว้หรือพักไว้ยังไม่ต้องทำนะคะ หรือว่าท่าไหนที่คุณหมอสั่งห้าม หรือเรามีปัญหาทางด้านสุขภาพ อาจจะเป็นเจ็บข้อเท้า ข้อมือค่ะ ท่าไหนที่คุณหมอสั่งห้ามก็คือเราสามารถเลี่ยงได้เลย หรือว่าท่าไหนที่รู้สึกว่ากุ๊กค้างนานจนเกินไปนะคะ ร่างกายของเราไม่ไหว ให้เราคลายท่าก่อน พอเราคลายแล้วให้เรากลับมาทำใหม่เพื่อกล้ามเนื้อเราจะได้เกิดความต่อเนื่อง ก่อนอื่นนะคะ ถ้าใครฝึกครั้งแรกหรือกล้ามเนื้อตึง ให้เตรียมอุปกรณ์ก็คือหมอนนะคะ ที่มีอยู่ที่บ้านนี่แหละ หนาๆแข็งๆหน่อยนะคะ หรือมีบล็อกก็ดี หรือจะเป็นผ้าขนหนูนะคะ หรือถ้ามียางอิลาสติกนะคะ ยางยืด ก็จะดีเหมือนกันนะคะ ค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกกันเลย ให้เรา อยู่ในท่าผีเสื้อนะคะ ดึงฝ่าเท้าเข้ามาประกบกันค่ะ ท่าทีนี้ตัวเราตึงมากๆ ส้นเท้าเราจะดึงเข้ามาใกล้สะโพกไม่ได้ค่ะ พอเวลาเราเข้ามาใกล้ เราจะเอนตัวไปข้างหลัง อันนี้คือผิดนะคะ ให้เราปรับหลังของเราให้ตรง ขยับเท้าดูนะ จนกว่าหลังของเราจะตรงเนาะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เอามือจับตรงปลายเท้านะคะ ยืดหลังตรง ค่อยๆขยับหัวเข่าขึ้นลงไปค่ะ สิบหกที เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แปด หก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง ให้เรากดหัวเข่านะคะ ปล่อยมือข้างซ้ายมากดที่ต้นขา หายใจเข้า หายใจออกให้กด เข่า พร้อมยืดแขนข้างซ้ายให้ตรงมากที่สุด พอเวลาเรายืดปุ๊บ เราจะเบี่ยงไหล่ลงทางฝั่งข้างขวาเฉียงตัวไปทางฝั่งขวา เฉียงลงพื้นนะคะ สามารถขยับ หาตำแหน่งที่รู้สึกว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันตึงมากที่สุด ค้างไว้ค่ะ ช่วงที่ค้างท่าเราจะไม่ค้างลมหายใจ ให้หายใจเข้าออกปกติเลย ค่ะ และคลาย เปลี่ยนข้างสลับมือซ้ายจับมือขวากดต้นขา หายใจเข้า หายใจออกให้กด ค่ะ เข่าขวายืดแขนข้างขวาแล้วเบี่ยงไหล่ เฉียงลงทางฝั่งข้างซ้าย เราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อต้นขาด้านในนะคะ กล้ามเนื้อสะโพก แล้วก็ช่วงหลังที่เรายืดตรงนี้ค่ะ มันรู้สึกตึงมากขึ้น ค่ะ ขึ้นกลับมานะคะ คลายท่าค่ะ จากตรงนี้ให้เราดันส้นเท้าเนี่ยไปให้ไกลจากสะโพกของเราเลย ไม่ต้องใกล้แล้วนะ ค่ะ โน้มตัวไปข้างหน้า ถ้าไม่ไหวให้เราเอาตัวของเราก้มแล้วจับตรงปลายเท้า ใครก้มได้เยอะลองสอดมือเข้าไปที่ด้านล่าง ค่ะ สอดได้วางข้อศอกลง ทิ้งหัวเข่าทับช่วงแขนของเราไปเลย ยืดหลังตรง หายใจเข้า อันนี้คือหลังยังโค้งอยู่ ลองค่อยๆยืดหลังทีละข้อ ทีละข้อค่ะ ไปทางด้านหน้า แล้วก็กดลงให้ต่ำ โดยที่หลังของเราไม่ได้แอ่นนะคะ ใช้การยืดออกไปเบาๆ ท่านี้เป็นการคลายกล้ามเนื้อหลังนะคะ กล้ามเนื้อสะโพกนะคะ เป็นท่าที่ค่อนข้างดีค่ะ เวลาทำแล้วหลังเราจะรู้สึกผ่อนคลาย ใครปวดหลังสามารถนำท่านี้ไปใช้ไปฝึกได้ทุกวันเลย ค่ะ หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมา เหยียดขาตรงไปข้างหน้า พอยเท้าเอามือวางด้านหลัง ปลายนิ้วมือเข้าหาสะโพกนะคะ แขนกว้างนิดนึงยืดอกขึ้นมาแหงนหน้าขึ้นเป็น Table Top ถ้าใครไหวให้ยกก้นของเราขึ้นมาค่ะ ยกให้สูงที่สุด แขนตึง อกยืด สายตามองด้านบน พอเรายกได้สูงปลายเท้าเราจะติดพื้นเองนะคะ ค้างไว้ ใครไม่ไหวลงก่อนได้นะ และค่อยๆคลายค่ะ ลดลง ค่ะ จากนั้นกระดกปลายเท้าทั้งสองข้างขึ้น ยืดหลังให้ตรง ขาตรงเลย มีเนื้อตรงสะโพกขยับวางให้เต็มนะคะ นั่งให้สบาย อย่าลืมนะ ประคองหลังให้ตรงค่ะ โดยใช้หน้าท้องช่วย หลังพร้อมๆกันนะคะ หายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจออกให้ก้มตัวลงไป ปล่อยมือวางที่พื้นตรงไหนก็ได้ค่ะ ค่อยๆทิ้งหรืองอข้อศอกลงเบาๆ โดยที่ฝ่าเท้าของเรายังทำงานอยู่ก็คือตั้งตรงไว้ ค่ะ เราจะรู้สึกกล้ามเนื้อขาด้านหลัง ตึงนะคะ แฮมสตริงตึง ค่อยๆลง ค่อยๆให้กล้ามเนื้อได้วอร์มก่อน หายใจเข้าลึกๆและหายใจออกลองดูค่ะ ค่อยๆกดลงไปอีกนิดนึง ยืดหลังจากหลังส่วนล่างค่ะ ไล่ข้อต่อมาทีละข้อทีละข้อ ยืดออกไปช้าๆ จนรู้สึกหลังของเราผ่อนคลาย กดหัวไหล่ทั้งสองข้างลง ก้มศีรษะนะคะ ไม่ต้องเกร็งคอ ไม่ต้องเกร็งไหล่ ค่ะ ถ้าไหวขยับมือไป ใครอยากจะจับปลายเท้าแต่จับไม่ถึงใช้ผ้าขนหนูได้เลยนะ เกี่ยวเท้าเลยนะคะ ตรงปลายเท้า ใครจับได้อยู่แล้ว จับปลายเท้าเลยค่ะ แล้วดึงเข้ามานะคะ เราก็จะได้ยืดเอ็นร้อยหวายตรงนี้นะคะ ตรงข้อเท้า และก็น่องมากขึ้นด้วยค่ะ ก้มศีรษะลง ใต้ฝ่าเท้าก็ยืดด้วย ใครที่เป็นตะคริวใต้ฝ่าเท้าบ่อยๆ หรือ กล้ามเนื้อตึงมากๆนะคะ ให้เราดึงปลายเท้าเข้ามาเยอะๆ ค่ะ หายใจเข้าขึ้นเหยียดแขน และหายใจออกคลายมือทั้งสองข้างลดลง ค่ะ เก็บขาเข้ามานะคะ งอเข่าสองข้างปัดเท้าไปข้างหลัง ทำท่าแมวเลยค่ะ วางมือนะคะ ให้กว้างประมาณเท่าช่วงหัวไหล่ วางเข่าให้กว้างประมาณเท่าช่วงสะโพกนะคะ ยืดหลังตรงๆยาวๆ เป็นเส้นตรงก่อน ไม่ห่อไหล่นะ คลายหัวไหล่ดีๆ กดไหล่ให้ไกลจากหูของเรา จากนั้นเราจะเหยียดขาข้างขวาไปข้างหลัง ค่ะ เหยียดขาขวาไปหลัง ลำตัวยังตรงเหมือนเดิม กดฝ่ามือนะคะ ถ่ายน้ำหนักให้ทั่วทั้งหมด หายใจเข้ายกขาข้างขวาขึ้นงอเข่ามองตรงไปข้างหน้า หายใจออกโก่งหลังขึ้น ก้มศีรษะลง ดึงเข่าเข้ามาหาศีรษะนะคะ หายใจเข้ายกเท้าขึ้น มองตรงข้างหน้าเป็นการคลายหลัง หายใจออกดึงเข่าเข้ามาก้มศีรษะลง หายใจเข้ายกเท้าขึ้น มองตรงข้างหน้า หายใจออกดึงเข่าเข้ามาก้มศีรษะ หายใจเข้ายกเท้าขึ้นมองตรงข้างหน้าและค้างไว้ค่ะ งอเข่าให้เยอะ เหยียดแขนข้างซ้ายนะคะ ใครไม่ไหวเอามือซ้ายแตะพื้นโดยไม่ต้องยกนะ ใครไหว balance ได้ยกซ้ายขึ้นมาแล้วอ้อมหลัง เอามือจับเท้า ถ้าจับไม่ถึงจริงๆแตะไว้ด้านหลังก็ได้ ถ้าเราอยากจะ balance ตัว ค่ะ หายใจเข้าเกร็งกล้ามเนื้อก้นค่ะ ยกขาให้สูง แล้วใช้ขาหรือเท้าดึงแขนไปด้านหลังแล้วยกขึ้น ค่ะ ค้างไว้สายตามองเฉียงไปทางด้านหน้า สาม สอง และหนึ่ง คลายค่ะ ลดลงวางมือลง ชายโพส กดสะโพกวางที่ส้นเท้าเลย เหยียดแขนไปให้ไกลที่สุด ลองดูว่าศีรษะเรากดต่ำได้ไหมนะคะ กดได้วางลงเลย หมุนข้อมือค่ะ ถ้ารู้สึกล้าๆที่ข้อมือให้หมุนข้อมือขวาและซ้ายสลับกัน แล้ววางมือค่ะ ดันตัวกลับขึ้นมานะคะ เป็นท่าแคทเหมือนเดิม กระดกปลายเท้าทั้งสองข้างขึ้น ค่ะ หายใจเข้า หายใจออกให้ยกเข่าขึ้นมาเป็น downward กดส้นเท้าลงนะคะ ให้ใกล้พื้น อย่าแบะปลายเท้าออก แล้วเอาส้นเท้าเข้าหากันนะคะ อันนี้ผิด ให้เท้าตรงนะคะ เราจะได้ไม่มีปัญหาข้อต่อ หัวเข่าแล้วก็หลังนะ ค่ะ กดหัวไหล่ตรงนี้ลง แล้วเราจะรู้สึกตึงที่ส่วนใต้รักแร้ กระจายน้ำหนักมือดีๆ อย่าไปลงแต่ข้อมือนะคะ กระจายน้ำหนักของมือไปที่ปลายนิ้ว นิ้วทั้งสิบเลย ค่ะ ยกขาข้างขวาขึ้นหายใจเข้า ส้นเท้าซ้ายยังกดอยู่ ยกเท่าที่เราได้เลย หายใจออกก้าวเท้าข้างขวา มาข้างหน้าหามือค่ะ ปิดส้นเท้าข้างซ้าย ค่ะ ขาขวางอนะ หมุนแขนซ้ายไปทางด้านหลัง แล้วค่อยๆยกตัวขึ้นมา จะเป็นท่า Warrior Two นะคะ เข่าข้างหน้าจะไม่เลยข้อเท้า ตัวจะไม่เฉียงไปหาต้นขา ให้เราดึงตัวของเรากลับมาอยู่ตรงกลาง ก็คืออยู่ตรง สะโพกของเรานะคะ ค่ะ กางแขนออก แล้วมองที่มือขวา ให้เราใช้กล้ามเนื้อต้นขาของเราโฮไว้นิดนึง ถ้าเราเมื่อยให้เรายืด แล้วเราลงใหม่นะคะ สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าค่อยๆเหยียดแขนยืด หายใจออกเอามือข้างขวาวางแตะที่พื้นค่ะ แล้วเหยียดแขนซ้ายขึ้น ใครไม่ไหว บล็อกนะคะ ช่วยได้นะ บล็อกหรือหมอนก็ได้มาอยู่ที่มือข้างขวานะคะ เหยียดแขนซ้ายขึ้นหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆยืดขาข้างขวาช้าๆ มันจะค่อยๆตึงไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ไหว หรือเราไม่มีอุปกรณ์จริงๆ ต้องขยับมือขึ้นมาสูงๆนะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อขาเรายืดได้ แล้วเก็บแขนข้างซ้ายไขว้ด้านหลัง ถ้าไขว้แล้วมาจับที่ต้นขาข้างขวาได้จับเลยค่ะ ถ้าจับไม่ได้ไขว้หลังอย่างเดียว ดันสะโพกนะคะให้ตรงอยู่แนวเดียวกับฝ่าเท้า ไหล่ข้างซ้ายเปิดนะคะ ให้ตรงเหมือนกัน กดฝ่าเท้าให้แน่นๆ ใช้กล้ามเนื้อขานะคะ ในการยืนทรงตัวแล้วก็ยืดกล้ามเนื้อไปด้วย ค่ะ หายใจเข้างอเข่าข้างขวาใหม่ ปล่อยมือ ทั้งสองข้างนะคะ เอามือไปไว้ด้านหลัง วางเข่าลงที่พื้น ปลายเท้าวางราบค่ะ กดนะคะ เข่าจะต้องพอดีกับข้อเท้า หันลำตัวไปทางเท้าข้างขวาเลยนะคะ ทั้งสะโพกซ้ายขวาให้เท่ากัน เราจะไม่ยกสะโพกขึ้น เพราะถ้ายกปุ๊บต้นขาจะไม่ได้ยืด ให้เรากด เราจะไม่ได้เอาตัวไปแตะหน้าขา ให้เราดึงกลับมา โดยใช้หน้าท้องช่วยนะคะ แขม่วท้องเล็กน้อย เอามืออ้อมด้านหลัง ค่ะ มือข้างซ้ายจับข้อมือข้างขวา แล้วยืดแขนลง มือจะถึงพื้นหรือไม่ถึงพื้นก็ได้นะคะ แหงนหน้าขึ้นเล็กน้อย กดหน้าขาลง หายใจเข้า และหายใจออก พยายามผ่อนคลายนะคะ ปรับลมหายใจลึกและยาว ค่ะ หายใจเข้าลดมือทิ้งลง กระดกปลายเท้าค่ะ ดึงขาขวากลับไป ให้เป็นดาวเวิร์ดใหม่ กดส้นเท้าและก้มศีรษะลงช้าๆ ขาลดหัวเข่าวางที่พื้นนะคะ เป็นท่าแมว กระจายน้ำหนักมือนะคะ เพื่อเปลี่ยนข้าง เหยียดขาซ้ายไป หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้น มองตรงข้างหน้า หายใจออกดึงเข่าเข้ามา ก้มศีรษะเราใช้หน้าท้องเยอะๆค่ะ ในการดึงต้นขาให้ใกล้ตัว หายใจเข้ายกเท้ามองตรง หายใจออกดึงเข้ามาช้าๆ หายใจเข้ายกขึ้นมองตรง หายใจออก หายใจเข้า รอบสุดท้ายนะคะ ยกให้สูง พับขาให้เยอะ ใครไม่ไหว balance ไม่ได้เอามือโฮไว้ที่พื้นเหมือนเดิม ใครไหวเหยียดแขนขวาและเอามือขวาอ้อม จับเท้านะคะ เกร็งก้นนะคะ ยกเข่าให้สูงแล้วใช้ขาดึงแขน ให้หัวไหล่ข้างขวารู้สึกถูกยืด ค้างไว้ กดหน้าลงเล็กน้อย มองเฉียง สี่สิบห้า ไปที่พื้น สี่ สาม สอง หนึ่ง และคลายค่ะ วางเข่าวางมือ กดสะโพกนะคะ วางที่ส้นเท้า ก้มศีรษะลง หมุนข้อมือค่ะ ปรับลมหายใจให้ลึกออกให้ยาวนะคะ เราจะได้หายเหนื่อยได้ไวมากขึ้น ค่ะ แล้ววางมือที่พื้นตั้งเข่าแมวเหมือนเดิมค่ะ กระดกปลายเท้า หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ยกแล้วกดส้นเท้าค่ะ เป็น downward กระจายน้ำหนักมือนะ เหยียดขาให้ตรงสุดเลย ยกขาข้างซ้ายขึ้น หายใจเข้า กดหัวไหล่สองข้างให้เท่าเท่ากัน กดส้นเท้าขวาให้แน่น หายใจออกก้าวขาข้างซ้ายไปด้านหน้า ค่ะ ท่านี้อาจกูอาจจะต้องหันหลังนะคะ เพื่อเปลี่ยนข้าง ค่ะ ลายมันจะคล้ายๆกับข้างเมื่อกี้เลย อ่า เผื่อจะได้ดูด้านหลังกุ๊กด้วยนะคะ งอเข่าข้างซ้ายหมุนแขนขวาไปข้างหลังเป็น warrior two กางแขนออก เข่าด้านหน้าไม่เลยข้อเท้า ดึงลำตัวให้อยู่ตรงสะโพก ค้างไว้สี่ลมหายใจ ใครเมื่อยขาสามารถยืดแล้วย่อใหม่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายืดไปทางแขนข้างซ้าย ลดมือซ้ายวางพื้นหรือวางที่หมอนนะคะ เหยียดแขนขวาขึ้นด้านบน หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆยืดขาข้างซ้าย หากใครยืดไม่ได้ตึงมากๆต้องขยับมือขึ้นมาสูงนะ อยู่ที่ขาข้างซ้ายหรืออยู่ที่หมอนนะคะ เก็บแขนขวาอ้อมด้านหลัง ขาด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ ไขว้หลังหรือไขว้ต้นขาข้างซ้าย ก้นไม่โด่งไปทางด้านหลังนะคะ พยายามผลักมาทางด้านหน้า ให้เสมอกับฝ่าเท้า หน้าหลังนะคะ เปิดไหล่ข้างขวา หายใจลึก ออกยาว พยายามให้น้ำหนักลงฝ่าเท้าทั้งสองข้างนะคะ มือเราจะแค่ประคองเฉยๆ ค่ะ หายใจลึกออกยาวๆ ค่ะ หายใจเข้างอเข่าข้างซ้าย ปล่อยสองมือลงเลยค่ะ วางที่พื้น ค่ะ เปิดส้นเท้าข้างหลังแล้ววางเข่าขวาลง ค่ะ วางปลายเท้าลงนะคะ กดสะโพกแล้วยกตัวขึ้นมา ค่ะ อย่าให้หัวเข่าเลยข้อเท้านะ สะโพกทั้งซ้ายและขวานะคะ ตรงไปทางฝ่าเท้าข้างหน้า มืออ้อมด้านหลัง มือขวาจับข้อมือข้างซ้าย ขยับไหล่สองข้างให้เท่ากันนะคะ หายใจเข้า หายใจออกให้กด และแหงนหน้าขึ้น ค้างไว้ค่ะ กล้ามเนื้อต้นขาข้างขวาจะค่อยๆตึงนะคะ ตามแรงที่เรากด ยืดหน้าท้องหรือยืดตรงช่วงกระดูกตรงซี่โครงของเรา ยืดอก ช่วยในเรื่องการทำงานนะคะ การหายใจ ปอดนะคะ หายใจได้โล่งขึ้น ค่ะ ลดมือวาง หายใจเข้า กระดกปลายเท้าข้างหลัง ยกกลับขาดึงขาซ้ายกลับไป สู่ดาวนะคะ ก้มศีรษะลง หายใจออก ค่ะ จากนั้นลดเข่าวางที่พื้น เข่าชิดติดกันปลายเท้าวางราบเลยค่ะ เป็นชายโพสก้มศีรษะลง ค่ะ ยกตัวขึ้นมานั่งนะคะ เหยียดแขนขึ้นหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆคลายมือทั้งสองข้างลดลง ค่ะ ท่าต่อไปเป็นท่ากระต่ายนะคะ เป็นการยืดกล้ามเนื้อต้นคอ แล้วก็ช่วงหลังนะคะ ท่านี้จะช่วยลดความเครียดนะคะ ช่วยในเรื่องของไมเกรนหรือว่าปวดหัวเรื้อรัง และผลพลอยได้นะคะ เวลาที่เรามีการตั้งศีรษะเนี่ย มันก็ช่วยในเรื่องระบบการไหลเวียนของเลือดทำให้ผิวพรรณใบหน้านะคะ ของเราผ่องใส เส้นผมนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องเส้นผมอ่ะ หงอกก่อนวัยนะ แต่มันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ ไม่ใช่ทำแล้วผมไม่หงอก ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับการทานอาหาร การพักผ่อนด้วยนะ โยคะก็เป็นตัวเสริมตัวช่วยนะคะ อีกทางอีกด้านหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวเรา จะตั้งศีรษะวางพื้นนะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกคอ ก็คือเลี่ยงท่านี้ไปเลยไม่ต้องทำนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาวอร์มพร้อมๆกันได้ค่ะ เอามือวางที่หน้าขา วางสะโพก ใครนั่งท่านี้ไม่ได้ นั่งไขว้ขัดสมาธิก็ได้นะคะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆแหงนหน้าขึ้น หายใจออกให้ก้มหน้าลงกดค้างชิดอก หายใจเข้าแหงนหน้า หายใจออกค่ะ ก้ม หายใจเข้าแหงนหน้า หายใจออกก้ม และพักนะคะ ศีรษะตรง ค่ะ เดี๋ยวคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับต้นคอนะคะ ไม่ต้องทำแล้วนะ อาจจะเป็นในท่า พักท่านี้ ไว้ก็ได้นะคะ ค่ะ คนที่ทำได้นะคะ ถ้าบอกแข็งเกินไปให้เอาผ้าขนหนูมาลองนะ แต่อย่าหนาเกินไปนะคะ เอามือจับตรงช่วงข้อเท้าหรือส้นเท้าของเราไว้ เดี๋ยวดูกุ๊กทำก่อนนะ แล้วค่อยทำตามนะคะ ค่ะ ให้เก็บหน้าท้อง โค้งหลังเหมือนตัว ซี เลยนะคะ กดคางลงชิดอกค่ะ ช่วงลำตัวมันก็จะสั้นลง พอลำตัวสั้นลงนะคะ เรา ก็จะวางศีรษะเนี่ยใกล้หัวเข่าได้มาก หน้าผากใกล้เข่า ใครใกล้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าสรีระแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วก็การยืดไม่เหมือนกัน ค่ะ พอเราวางไว้แล้วนะคะ ดูกุ๊กทำก่อนนะ หายใจเข้า เราจะไม่ขยับศีรษะไปซ้ายขวาเลยนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ เราจะค่อยๆยกก้นของเราขึ้นมานะคะ ยกจน ช่วงศีรษะเนี่ยมันจะเคลื่อนตำแหน่งนะคะ ไปเป็นส่วนด้านบนหรือกระหม่อมนะคะ กล้ามเนื้อต้นคอตึงนะคะ น้ำหนักกดลงที่ศีรษะดังนั้น เราจะไม่หันซ้ายหรือขวาเวลาที่เราทำท่า ค้างไว้ประมาณสี่ลมหายใจหรือแปดลมหายใจนะคะ ค่ะ พอเราทำเสร็จแล้วให้เรากลับมาวางสะโพกเหมือนเดิม เอาหน้าผากวางที่พื้น เอามือหงายไว้ข้างปลายเท้า พักไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆกลับขึ้นมานั่ง ปล่อยมือวางนะคะ สบายๆแล้วแหงนหน้าขึ้น แล้วกลับมาหน้าตรงเหมือนเดิม ค่ะ มาเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันนะคะ ประมาณสี่ลมหายใจหรือว่าแปดลมหายใจ ค่ะ ใครที่กังวลกลัวล้มนะคะ มือไม่อยากจะจับข้อเท้าให้เอามือประคองพื้นไว้ก็ได้ค่ะ แล้วก็กดลงอย่างนี้ มาค่ะ โค้งหลังนะคะ วางศีรษะลง หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆยกสะโพกขึ้น และค้างไว้ค่ะ อีกสามลมหายใจนะคะ สอง หนึ่ง และค่อยๆคลายค่ะ วางสะโพกลง หน้าผากวางพื้น หงายมือวางข้างปลายเท้า พักไว้แป๊บนึงนะคะ ให้อ่าร่างกายได้ปรับนะคะ ปรับระบบการไหลเวียนของเลือดก่อน เพราะบางทีเวลาเราลุกขึ้นมาเลยเนี่ย อาจจะทำให้เรามึนศีรษะหรือหน้ามืด ใครที่ทำเป็นครั้งแรก อาจจะมีอาการมึนศีรษะนะคะ หรือหน้ามืดได้ ก็คือเป็นปกตินะ เพราะว่าร่างกายของเรายังไม่เคยทำนะคะ ร่างกายของเรายังไม่เคยปรับ ค่ะ จากนั้นยกตัวขึ้นมานั่งนะคะ ปล่อยมือวางนะคะ ยืดหลังตรงแหงนหน้าขึ้นหายใจออก ค่ะ แล้วคลาย ค่ะ จากนั้นให้เรานอนนะคะ ลดตัวลงเลย ค่ะ งอเข่านะคะ สอดมือใต้หัวเข่า เกร็งหน้าท้องค่อยๆลงเบาๆช้าๆ ใครนอนแบบนี้ไม่ได้ตะแคงข้างนอนก่อนก็ได้ ค่ะ วางศีรษะลง ค่ะ ให้ยกขาทั้งสองข้างขึ้นมานะคะ เปิดหัวเข่าของเราออก ให้เป็นแนวฉาก เก้าสิบ องศา ปลายเท้า ฝ่าเท้าชี้ขึ้นด้านบน แบบนี้นะคะ ให้งอตรงข้อเท้า ค่ะ ทีนี้มือของเราเหยียดไปข้างหน้า แล้วให้นิ้วโป้งชี้ลงที่พื้น หน้ามือจะหันออก เสร็จแล้วก็จับฝ่าเท้าไว้เลยค่ะ แบบนี้ ใครจับไม่ถึงก็อาจจะเปลี่ยนโดยการมาจับตรงข้อเท้าแทนนะคะ ค่ะ ตั้งเข่าให้ได้ฉาก หลังล่างจะต้องติดกับพื้นตลอด หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆกดขากดเข่าทั้งสองข้างลง โดยที่หลังล่างยังติดพื้นนะคะ เป็นท่า Happy Baby Pose ท่านี้นะคะ ตามชื่อเลย เด็กก็จะชอบทำ ทำบ่อยนะคะ ทำแล้วเขารู้สึกสบาย รู้สึกผ่อนคลายไปหมด ไม่ว่าจะเป็นขา ไม่ว่าจะเป็นท้องของเขานะคะ ค่ะ เราก็เหมือนกันนะ เวลาฝึกเราก็จะรู้สึกสบาย อาจจะโยกเบาๆซ้ายขวา ค่ะ ให้นวดหลังส่วนล่างกลางบนไปด้วย ค่ะ และผ่อนนะคะ เก็บเท้าเข้ามาชิดติดกัน เข่าชิด กอดเข่านะคะ กอดขาเลย หายใจเข้า หายใจออกยกศีรษะขึ้น และค่อยๆคลายลดลง ค่ะ วางเท้าลงที่พื้นนะคะ เหยียดขา ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ ขยับเท้าไปมาขวาซ้าย กางแขน หงายมือค่ะ ให้ไกลจากตัวของเราเล็กน้อย ค่อยๆหลับตาลง คูลดาวน์หรือว่าพักศพประมาณ ห้า นาที หรือถ้ามีเวลา สิบ นาทีเลยค่ะ โดยเราปรับจะโดยเราปรับลมหายใจให้ลึกและก็ยาวช้าๆในแบบของเราไปเรื่อยๆ สมาธิอยู่ที่ร่างกาย อยู่ที่อาสนะ อยู่ที่ลมหายใจ อยู่ที่ปราณ รับรู้ลมหายใจเข้าและออกตลอดเวลา